กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยผม AT clover นะครับผมวันนี้ <coughs> ก็ผมก็จะมาสอนเอ่อทำไม่ใช่ผมจะมาสอนฟาร์มเงินนะครับผมใน map ConRock Piece นะครับผมก็นั่นแหละ นะ ฟาร์มเงินเนี่ยก็คือวันละประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยล้านประมาณนี้นะครับผมก็นั่นแหละ ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ หรือเปล่า เออน่าใช่แหละ นะ ก็คือการฟาร์มเงินวันละสามร้อยล้านถึงห้าร้อยล้านเนี่ย มีอยู่สองอย่างครับที่ผมคิดว่าน่าจะฟาร์มเงินได้ดีที่สุดนะครับผม อย่างแรกก็คือเกาะแคนดี้นะครับผม เนี่ยครับผม เกาะที่ฟาร์มเงินที่เยอะในเร็วที่สุดจะเป็นเกาะแคนดี้นะครับผม นะ อ่ะ สมมุติว่าเรามีดาบเงานะครับผม ให้เรากดให้เรามายืนตรงเนี้ยแถวเนี้ยแล้วเรากด skill C spam เรื่อยๆครับ นะฮะ ให้เรากด skill C spam เรื่อยๆนะ นะ คือมันฟาร์มเงินได้ดีมากนะครับผม ถ้าเราใช้ดาบเงาเนี่ย เนี่ย ค่อนข้างจะเร็วแล้วถ้าเรา เอ เอฟ เค ไว้นะครับผม วันละวันหนึ่งก็น่าจะประมาณสามร้อยล้านกว่าๆแล้วมั้งนะครับผม ต่อไปที่ฟาร์มเงินที่สองก็เป็นเกาะเอ่อเกาะที่มันมาใหม่ๆเลยนะก็คือเกาะ คริสต์มาสนะครับผมให้เราไปที่เกาะคริสต์มาสเลยนะครับผม ใครไม่รู้ว่าเกาะคริสต์มาสอยู่ไหนตามผมมานะครับ โอเคนะพอเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับผม แล้วนี่อะไรวะ Merry Christmas นะครับ โอเค วิธีฟาร์มเงินที่เกาะนี้นะให้เรามายืนตรงกึ่งกลางเหมือนเดิมให้เรากด skill C เหมือนเดิมเปียง นะครับ แล้วก็จะได้ค่า ไอ้ snow ด้วยนะ แต่ว่าเราก็จะได้เงินเยอะเหมือนกันนะผม ตรงนี้ ตรงนี้ได้เงินเยอะกว่าเกาะแคนดี้นะผมรับประกันได้เลย นะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ วิธีการสอนหาเงินนะผมก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับของใน map นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกนะครับ วิธีการสอนหาพวกของแบบต่างๆเนี่ยเออ นะผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม คลิปนี้ไม่บอกให้กดไลค์ละเดี๋ยวโดนด่าว่าเสียงดังอีกนะ <laughs> นะผมก็ประมาณนี้นะผม บ๊ายบาย